สวัสดีครับ ก็สวัสดีผู้เล่นทุกคนที่เล่นเซิร์ฟจีนแล้วก็ คนที่มาชมนะผู้ชมนะก็วันนี้จะมาแสดง skill ตัดขาดเยื่อใยอัปเกรดนะ ก็ คือไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้มีคนเล่นอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเซิร์ฟจีนตอนนี้ก็คือมันเป็น skill ที่โกงแล้วก็โกงหนักกว่าเดิมอีก แล้วก็เป็น skill หากินสายหนึ่งหนึ่ง สายภายนอกเลยทีเดียวนะ ยิ่งยาจกใช้ปานสีนี่ โหดฝุดๆก็ skill อัปเกรดยังไงก็จะมีเพิ่มสถานะความแรงแล้วก็เอฟเฟกต์ใหม่เนี่ย เป็นสีดำแดงแบบนี้ เนี่ยเท่ๆกันไปแล้วก็เพิ่มความเกรียนนะ ก็อาจจะอะไรนะอธิบายดังนี้จะอธิบายดังนี้นะ ก็ ตัดขาดเยื่อใยอัปเกรดเนี่ย skill เนี่ย เขาเรียกอะไร skill นี้ไม่รู้แปลเป็นไทยว่าอะไรก็ถ้าแปลอังกฤษก็คือ จบที่นี่เขาเรียกความ รักจบที่เนี่ยมาเนี่ย ก็ skill เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าศัตรูไม่ตั้งการ์ดแล้วเราโจมตีโดนเนี่ย มันจะลดพลังป้องกันภายนอก 15% เป็นเวลา 7 วิ ส่วนต่อไปเป็น skill ตัดการ์ดซึ่งเป็น skill หากินและโคตรโกงเลยก็คือว่านี่ฮะ ถ้าเราตัดการ์ดศัตรูโดนเนี่ยแล้วอะไรนะการ์ดแตกเนี่ย มันจะเพิ่ม stack ของ skill เนี่ยของ skill การ์ดของตัดขาดใหญ่ๆเนี่ย หรือว่า buff การ์ดเนี่ยให้ทั้งหมดเลยก็คือว่าผมเนี่ยขั้น 12 ใช่ไหม มันก็จะ add ไป 12 stack เลยแบบว่า เราไม่ต้องมาเขาเรียกนะนั่งรอให้อีกฝ่ายตีอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ครับ combo ครับก็คือ ulti ตัดการ์ดไม่ใช่ ulti ของตัดขาดใหญ่ๆสิก็เหมือนกับว่า ถ้าเราโจมตีอีกฝ่ายโดยแบบไม่ตั้งการ์ดเนี่ย มันจะเพิ่มสถานะ buff ไปอีก5 stack นี่เห็นไหม buff ของอันเนี้ย buff ไอเนี้ย buff เนี่ยอีก5 stack ก็คือแบบยาวๆกันไป นะก็เดี๋ยวให้แสดงให้ดู แขกรับเชิญเรานะฮะพี่ผมเองก็ จะแสดงให้ดูนะอย่างตอนเนี้ย ผมไม่มี เขาเรียกอะไรอีกฝ่ายมี stack ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตัดขาดให้ดูนะ ตัดการ์ดให้ดู ตัดขาดตัดการ์ดนี่พูดยากจังเหมือนของจองกันดี นี่ ดูนะ เห็นปะ12 stack แล้วเราก็ combo ต่อ เห็นไหม ยาวๆกันไปเนี่ย เห็นปะแป๊บเดียวจบ ซึ่งต่อไปเนี่ยจะแสดงแบบว่า ให้เราใช้ buff อันนี้ก่อนเนี่ย ต่อไปเนี่ยคือว่าเราพยายามแบบยิงให้แบบลด ป้องกันเขาก่อนแล้วค่อยตัดการ์ดแล้ว combo เดียวจบได้เลยเพราะว่ามันโกงถ้าเกิดมี ulti เนี่ยบอกเลยว่า ทีเดียวแหก คือมันดูคือเซิร์ฟไทยมันต้องแบบตั้งการ์ดรอใช่ไหมว่า รอเขาตีมาตีมาแต่นี่คือแบบวิ่งไปตัดการ์ดเลยแบบว่า มาดีมาดีจะหนีไปไหนอะไรประมาณเนี้ย จะให้ดู
두 사람은
เนี่ย
일단 서로 쳐다보면서 얘기하더라고.
นี่ เห็นไหมมันจะติดสถานะลดป้องกันเนี่ย 15% แล้วก็นี่ combo จบได้เลยแต่ว่าผมมันยังขั้นน้อยอยู่ไง ต่อไปจะแสดง ulti ให้ดูนะ skill มันก็จะมีแบบเนี้ย skill แรกเป็นฟัน 2 ที จะเพิ่มสถานะไอเนี่ย buff ตัดการ์ดไป skill ที่2มันเป็นยิงจิ้วๆ skill ที่3ก็ฟัน5ทีแบบ ช้าๆแบบเป็น skill อะไรนะ พุ่งไปอะแบบเนี้ย เท่กันดี skill หากินมันจะเป็นแบบเนี้ยตัดการ์ดเนี่ยแหละ กับ ulti มันจะเป็น combo แบบว่าแรง
네, 맞아요.
เดี๋ยวดูความเกรียนของมันนะ
어,
นี่ เดี๋ยวเขาตีมา โอเคดูนะ เนี่ยคือมันโกงมากคือแบบ stack ไม่มันหมดอ่ะคือยิ่งเราอัด อะไรนะตัดการ์ดไปแล้ว stack เนี่ย แล้ว ulti ต่อเนี่ยคือแบบว่า stack ไม่มันหมดเลยคือแบบ โกงจัดๆแล้วก็คือ damage แรงคือแบบ combo ชุดเดียวจบได้แล้วก็ skill สวยมากเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบ แรงๆสีแดงดำอย่างผมเนี่ยชอบมากเลย ซึ่งสามารถหาจากไหนสามารถจากการลงดัน ทั่วไปนะถ้าเกิดเซิร์ฟไทยอัปเดตก็จะแบบว่าเห็นมันอยู่ตามดันทั่วไปเลยแบบดัน12คนดันยงดันยากเนี่ย จะเห็นได้ตามทั่วไปอัตรา drop ก็ประมาณ ก็คือไม่ยากไม่ยากไม่ยากไม่ง่ายประมาณเนี้ย ก็ขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ แบงแบง